ผมเนี่ยปรึกษากับอาจารย์ตั้งแต่เรื่องเรียนยันเรื่องการกำเนิดของจักรวาลอะผมว่าไม่น่ามีปัญหาเขาเขาอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยอ๋อค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกาญจนาเหล่าโชคชัยกุลค่ะ ผู้อำนวยการหลักสูตรการจัดการมรดกวัฒนธรรมและอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ค่ะ วันนี้มากับ
สวัสดีครับ อันดาหลังปูเต้ครับ นักศึกษาชั้นปีที่สามวิทยาลัยนวัตกรรม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สาขาการจัดการมรดกวัฒนธรรมและอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ครับ
หรือย่อๆว่า
BMCI ครับ อาจารย์ฮะ แล้วอาจารย์เนี่ยโหฟังเมื่อกี้ยศยาวมาก อาจารย์มีหน้าที่ทำอะไรบ้างฮะ
จัดกล่องสุ่ม
<laughs> อันอันก็ก็ทำนะ
เออ
ทำนะ
เออ ก็ทำนะ จัดห้องอะไรอย่างเงี้ย decorate ขายกล่องสุ่มไม่ใช่ ก็มีอะไรบ้างอ่ะ สอนหนังสือ เออ ทำวิจัย เอ่อ ทำบริการวิชาการเนาะ ซึ่งแบบว่าก็ชวนนักศึกษาออกไปทำกิจกรรมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ที่ทำบริการวิชาการ ทำโปรเจกต์อะไรอย่างงี้ แล้วก็ให้คำปรึกษานักศึกษาเวลาที่แบบนักศึกษาต้องการความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประสานงานแล้วก็บริหารหลักสูตรทั่วๆไปค่ะ อันดา เรียนมาจนถึงปีสามแล้วอะ ตอนนั้นทำไมถึงตัดสินใจเรียน BMCI เล่าให้ฟังหน่อยดิ
ตอนที่ตัดสินใจเรียน BMCI ก็คือตอนนั้นช่วงม หก เนาะเราก็
อืม
ทำแฟ้มสะสมผลงานกะว่าจะยื่นมหาลัยสักที่หนึ่ง แล้ววันนั้นบังเอิญเล่น YouTube ไปแล้วก็ไปเจอกับองค์กร พี อาร์ ซี ไอ ที ยู ที่เขาแนะนำหลักสูตรหลักสูตรขององค์กร หลักสูตรของสาขาว่าแบบแต่ละสาขามีการเรียนการสอนยังไงบ้าง แล้วเราก็แบบมาเอ๊ะกับตรง BMCI ว่าแบบ
อืม
การเรียนการสอนมันดูมีความสหวิทยาการดีมันดูเหมาะกับเราที่เราเป็นคนที่ทำมันนิ้วก็ได้ทำอันนี้ก็ได้แต่
อ่า อ่า
อาจจะยังตัวเองอาจจะยังไม่เก่งมากเลยต้องมาลองลองเรียนดูแล้วก็พัฒนาตรงนั้นของตัวเองก็เลยตัดสินใจยื่นที่นี่ครับ
แล้วพอมาเรียนนี่ก็สามปีแล้วเนาะเออ
สามปีแล้วครับ
จะฝึกงานแล้วเนี่ย จะจบแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ฮะ ก็รู้สึกสนุกกับการเรียน
อืม
ของที่นี่เพราะว่าแบบมันเป็นการเรียนที่ทำให้เราเรียนรู้แล้วก็ได้ลงมือทำ
อืม
มากๆอย่างเช่นแบบเวลาได้ทำโปรเจกต์ของแต่ละวิชาอะไรที่ต้องไปลงชุมชนแล้วต้องแบบ
อืม
ทำอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราได้คิดได้สร้างสรรค์อะไรออกมาสักอย่างจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
อาจารย์ฮะแล้วอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ที่นี่มาพอสมควรละนานพอสมควรอาจารย์รู้สึกมีความผูกพันหรือรักหรือชอบอะไรใน BMCI ไหมครับ
ฟังดูแก่เนาะ
ไม่ขนาดนั้น
เนาะอัน อันเดเหรอ อืม สายตาไม่ค่อยจริงใจ จริงๆ อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เปิดหลักสูตรเลยเนาะ ตั้งแต่ปีรหัสห้าเจ็ดอะ เราว่า BMCI เนาะ เวลาคนถามเงี้ย เวลานักศึกษาแบบมาสัมภาษณ์อะไรเงี้ย ถามว่า เฮ้ย BMCI เป็นยังไง เราอะชอบนิยามว่า BMCI เหมือนเป็นคนบ้า จริง ๆ คือแบบว่าที่เนี่ย เวลาพอเรา มัน มันได้ลองอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ เวลาเหมือนมอบหมายงานให้ present ทำ project อะไรเงี้ย นักศึกษาเราแบบโคตรเต็มที่อะ คือเนี่ยอย่างที่อันดาบอกแหละ เชื่อเหอะว่าทุกคนมาจากม.ปลายอะ บางทีก็อาจจะยังไม่รู้เนาะว่า เฮ้ย อาชีพในอนาคตมีอะไรบ้าง เมื่อก่อนแบบเราเรียนวิชาแนะแนวหรือในโรงเรียนมันก็อาจจะรู้จักอาชีพแค่นี้เนาะ แต่พอมาเรียน BMCI อะ มันได้เจอคน ได้เจอกิจกรรมที่มันหลากหลาย แล้วก็มี แล้วอาจารย์ที่นี่ก็อาจจะชอบชวนคนที่อยู่ในสาขาวิชาชีพต่างๆมาเป็นอาจารย์พิเศษใช่ไหม พอเราได้เจอเราก็เรียกว่านักศึกษาหลายคนก็ได้ประสบการณ์ แล้วพอเวลาเขาไปทำโปรเจกต์อะ มันพอมันได้ผสมความรู้แล้วก็ทักษะบางอย่างอะ มันจะแบบระเบิดความบ้า คราวนี้เวลาทำอะไรแล้วมันแบบ คือเอางี้ BMCI เวลาทำงานออกไปโชว์คนอื่นอะ ไม่เคยอายเลยอะ แบบ
แต่ตัวคนโชว์อายนะครับ ไม่รู้ว่าทำลงไปได้ยังไงบางการกระทำ
เออ คือแบบว่ามันเต็มที่มาก เออ คนที่นี่ก็เลยบอกว่า เออ ดี เอ็น เอ ของความเป็น BMCI ก็คงแบบเป็นคนบ้าแต่มันเป็นความบ้าที่ดีนะ
อืม
เราก็คิดว่าแบบมันเหมือน passion น่ะ คือมันเกินจากเส้น แล้วก็พอได้ทำอะไรเต็มที่อะ แล้วมันก็จะได้ค่อยๆเรียนรู้ตัวเองไปว่าแบบ เออ เราอยากจะทำอะไร จริงๆ มันก็มีทั้งสองอย่าง คือเรียนรู้แล้วก็อยากจะทำอะไร แล้วก็อาจจะไม่ได้ชอบ คือรู้สึกว่าตัวเองทำได้แต่ไม่ได้ชอบ กับ เออ ไม่ทำละ ซึ่งมันก็เป็นการเรียนรู้ที่ดีเนาะ เราก็จะได้ค้นพบตัวเองได้ดีขึ้นในอนาคต อันดาตั้งแต่เข้ามาอยู่
ครับผม
เอ่อ ที่นวัตกรรมตั้งแต่ปีหนึ่งอะ จนถึงนี้ปีสามแล้วเนาะ จะฝึกงานแล้วเนี่ย เออ ทำกิจกรรมอะไรมาแล้วบ้าง
โอ้ยเยอะเยอะมากเลยด้วยความที่เราเป็นเด็กกิจกรรมตั้งแต่มปลายเนาะเรา
อะ ฮะ
รู้สึกว่าถ้ามาเรียนอย่างเดียวไม่ทำกิจกรรมมันไม่คุ้มค่าเทอม
อุ๊ย อะ
เรา
แล้วทำอะไรบ้าง
โอ้ยตั้งตั้งแต่ปีหนึ่งเราก็แบบลงสมัครองค์กรต่างๆไม่ว่าเป็นแบบ พี อาร์ ซี ไอ ที ยูหรือว่า
พีอาร์เนาะ เออ
ออกไปทำงานอมทบ้างอะไรเงี้ย
อา
พอปีสองมาก็เป็นกรรมการนักศึกษา
อา
อะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าทำมาหลายกิจกรรมกิจกรรมก็จริงแต่กิจกรรมที่ชอบก็คือเป็นส่วนมากจะเป็นกิจกรรมที่เป็นโปรเจกต์ในห้องเรียนอะไรเงี้ยที่อาจารย์มอบหมายโจทย์มาให้เราแล้วชอบงานที่ได้ลงชุมชน
อืม อืม
ชอบงานที่ได้ลงชุมชนเพราะว่าเราได้ไปเจอลุงลุงป้าป้าได้ไปเรียนรู้ได้อะไรเงี้ยอย่างที่ชอบที่สุดก็อาจจะเป็นตอนที่ได้ลงพื้นที่ชุมชนพาหุรัดแล้วก็เราได้ไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าหรือคนไม่ว่าจะเป็นชุมชนคนซิกหรือว่าตรงวัดเลียบอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบได้ไปเรียนรู้กับเขาแล้วสุดท้ายเราก็ทำผลิตภัณฑ์อะไรออกมาสักอย่างหนึ่งแล้วจัดเป็นเวิร์กช็อปให้คนในชุมชนมาดูว่าแบบผมทำเรื่องผ้าแบบเศษผ้าเหลือเงี้ยให้เขาดูว่าผ้าเหลือทิ้งในอุตสาหกรรมผ้าของเขาอ่ะจากจะทิ้งอย่างเดียวอ่ะมันก็จะเสียดายเนาะ
อืม อา อ๋อ อือๆ
เราลองเอามาทำอะไรที่มันต่อยอด
อืม
ได้ดีไหมอย่างเงี้ยมันก็เป็นความยั่งยืนของชุมชนด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกเราชอบที่ได้ทำอะไรแบบนั้นมากกว่า
แล้วช่วงปี สาม ไปออกค่ายอาสาด้วย
ใช่ไปค่ายอาสาพัฒนาชนบท
อา แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมีคนบอกว่า "เฮ้ย มาอยู่ท่าพระจันทร์ไม่มีอะไรให้ทำหรือเปล่า?"
โอ๊ยอู้ <chuckles> มีให้ทำจนมีให้ทำจนเหนื่อยอะ
ค่ะเฮ้ยอยู่รังสิตอะ เขามีกิจกรรมเยอะ แล้วอยู่ท่าพระจันทร์อะ
ท่าพระจันทร์ก็มี
นี่ไม่ค่อยมีอะไรให้กิจกรรมให้ทำหรือเปล่า?
มัน มันก็มีให้ทำ มันอยู่ที่ว่าเราอะจะหาทำหรือเปล่า
อืม
ใช่ อย่างผมเป็น หาทำพอสมควรไง
เฮ้ย เราว่าจริง ๆ ท่าพระจันทร์เนี่ยทำได้ทั้งรังสิต ทั้งท่าพระจันทร์ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม เรามีกีฬา Freshie กับรังสิตก็ก็เล่น
ใช่ครับ ก็เล่นด้วยกัน
ท่าพระจันทร์ก็มีท่าเกมอีกเออ
ใช่
เล่นมันทุก
เล่นมันหมดอะ
มันทุกอะ ทุกลีก ทุกแมตช์เออ
ใช่
เราว่าจริง ๆ ที่นี่ก็กิจกรรมเยอะเนาะ
ใช่ครับ
เออ แล้วเป็นไง BMCI ก็จะต้องมี
แล้วทุกกิจกรรม มีทุกกิจกรรมที่ต้องมี BMCI
ต้องมี BMCI ประกอบอยู่ในนั้น
อยู่ในนั้น
ไม่ว่าจะกิจกรรมแบบลีด
ใช่ มีหมดอะอะไรก็ตามอะ
หมีดำอ่า อมท เออเราว่าเด็ก
ใช่
BMCI นี่แหละค่ะ บ้าเนาะ
เรากระจายเอเนอร์จีใช่
กระจายตัว
อาจารย์ครับ แล้วตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่เนี่ย
อืม
BMCI มัน มันเรียนอะไรบ้างอาจารย์
เออ นี่เป็นคำถามที่ดีเนาะ เวลาแบบมีคนถามเนาะ อย่างที่อันดาบอกอะ เราเป็นแบบพหุวิทยาการเนาะ เวลาเรียนอะ คือจริงๆอะ ที่วิชาของ CITU ทั้งหมดอะ มันจะเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือเป็นวิชาที่เป็นเรื่องของ management คือบางคนทุกคนแบบพอ พอพูดถึงคำว่านวัตกรรมเนี่ย มันอาจจะเข้าใจยากเนาะ
ครับอาจารย์
เออ แล้วก็เรื่องของคำว่าการจัดการอะไรเงี้ยจริงๆเราอะพื้นฐานคือเรื่องของการจัดการ
อืม
เพียงแต่ว่าสิ่งของที่เรามาจัดการในแต่ละหลักสูตรอะมันจะต่างกันนิดนึงใช่ไหม เขาก็มีแบบ service มีเทคโนโลยี แล้วของ BMCI เราก็จะเป็นเรื่องวัฒนธรรมเนาะ แต่ว่าหลักๆอะค่ะ คิดง่ายๆอย่างนี้ ตอนปีหนึ่งเนาะ อันดาก็ลองนึกถึงวิชาปีหนึ่ง ปีหนึ่งเราก็จะเรียนวิชาแบบ intro
ปูพื้นฐาน
วัฒนธรรม และอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ก็คือแนวคิดเบื้องต้นใช่ไหม
ครับ
ไปตั้งแต่อารยธรรมมาจนถึงต้นรากของคำว่าวัฒนธรรม มาจนถึงเรื่องของพื้นฐานอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ไปจนถึงเรื่องวิธีการทำงานของวัฒนธรรมผ่านแบบ เอ่อ มนุษยวิทยา แต่เรามาประยุกต์ใช้ใช่ไหม พอปีสองก็จะมาเรื่องของ management ที่เป็นเรื่องของการจัดการ ซึ่งเราก็จะเรียนวิชาเกี่ยวกับเรื่องของ finance นะ วิชานี้รัก ยิ้มเลย
ราคา
อ่า การตลาด แล้วก็เศรษฐศาสตร์
อืม
เห็นไหม พวกนี้เป็นวิชาพื้นฐานของด้านการจัดการ
ใช่ครับ
แล้วก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ วิพากษ์เนาะ หมายถึงว่าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องสื่อในมิติของการผลิตอย่างเดียว
อืม
แต่เราพูดถึง อ่ะ แต่ผลิตก็เรียนใช่ไหมกระบวนการกระบวนการการผลิตเราก็เรียน
การวิพากษ์สื่อ
แต่ว่าเราก็จะมีวิชาแบบเป็น critical แบบวิพากษ์สื่อ อ่ะ ซึ่งอันดาก็จะ อ่ะ วิชาของเราเนี่ย ก็แทนที่เราจะเข้าใจด้วยการดูอย่างเดียว เราก็จะมีการวิพากษ์ผ่านทฤษฎีวิพากษ์ต่างๆ พวก critical theory เนาะ แล้วก็พอ พอปีสองเนี่ย เราก็จะได้พื้นฐานด้านการจัดการ ด้านการวิพากษ์มากขึ้น พอปีสามเนี่ย จะเป็นวิชาเชิงบูรณาการ อย่างที่อันดาบอกว่าวิชาที่เราไปลงพื้นที่ลงชุมชนทำ product อะไรเงี้ย เราก็จะ integrate ตัววิชาเนี่ยไปตั้งแต่ เอ่อ วิชา เค เอ็ม ใช่ไหม ไปลงแล้วก็ไปเก็บองค์ความรู้
ใช่
วิชาโครงการทางวัฒนธรรม เราก็จะเอาเรื่องทุนวัฒนธรรมเนี่ยมา manage แล้วก็ดูกระบวนการในการจัดการ เอ่อ โครงการ เพื่อให้คือตั้งแต่ต้นจนจบของโครงการมันก็มีกระบวนการของมันเนาะ วิชาในปีสามเนี่ยก็จะเป็นวิชาในลักษณะของการทำโปรเจกต์ แล้วก็ทำ output ออกมาที่มีการตั้งแต่ต้นทางจนถึงการประเมิน แล้วก็มีผลงานมาโชว์ใช่ไหม พอเป็นวิชาปีสี่เนี่ย เราก็จะเรียนโดยการมาขมวดกลับ เราก็จะมีวิชากฎหมายเนาะ เพราะเราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมายลิขสิทธิ์ กฎหมาย เอ่อ ด้านเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมและอุตสาหกรรมสร้างสรรค์อะไรเงี้ย แล้วก็มีวิชาด้านการฝึกงาน ซึ่งพวกเราจะทำในช่วงซัมเมอร์
อืม
เฮ้ย นี่ได้ข่าวว่าได้ที่ฝึกงานแล้ว
ได้แล้วครับ
เป็นยังไง ได้ที่ฝึกงานที่ไหนนะคะ?
ที ซี ดี ซี ขอนแก่นครับอาจารย์
อา นี่ แล้วได้ที่ กลับบ้านเกิด
กลับบ้านเกิดใช่
เออ แล้วก็เนี่ยแหละ เดี๋ยวอันดาก็จะได้เอาองค์ความรู้เนาะ ไปฝึกงานใช่ไหม ที่ ซี ซี ดี ซี อะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างนี้แหละ แบบมันก็เป็นวิชาที่มีชุดวิชาที่เรียงลำดับตามพัฒนาการ เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยพอมองกลับไปก็อาจจะมองเห็น แต่ว่าพอตอนเราเข้ามาปีหนึ่งอะ เราก็จะงง
อืม
เฮ้ย อารยธรรมก็ต้องเรียนประวัติศาสตร์ศิลปะก็ต้องเรียน
ใช่
ทฤษฎีมานุษยวิทยาก็ต้องเรียน
อืม
นู่นนั่นนี่เรียนเยอะไปหมดใช่ไหม เออ แต่พอตอนปีสามเราก็เริ่มพอเห็นเค้าโครงแล้วก็ค่อยๆลำดับวิชาไปอะไรเงี้ย พอปี อ๋อ เราก็จะมีวิชาหนึ่งปีสี่เนาะ เอ่อ ปีสามแล้วก็ปีสี่ก็คือวิชาที่ให้ทุกคนทำโปรเจกต์จบของตัวเองนะคะ ซึ่งอันดาก็ทำโปรเจกต์จบเรื่องอะไร
เรื่อง โต๊ะบมครับ
เรื่องของวัฒนธรรมในมาลายูใช่ไหมอ่า
ใช่ครับ
อันนี้ก็มีความน่าสนใจ ก็คือเราค่อนข้างเปิดกว้าง คือจะทำเรื่องอะไรก็ได้อะไรเงี้ย อะไรเงี้ยค่ะ ใน BMCI อันดา ตอนเนี้ยใกล้จะรอบ admission ปีนี้แล้วเนาะเออ
อืม
ไหนลองถะแบบให้เชิญชวนหรือว่าลองบอกหน่อยดิว่าแบบ เอ้ย ถ้าตอนนี้อะม.ปลายไม่รู้ว่าจะเลือกอะไร หรือว่าแบบอยากจะเป็นอะไร หรืออยากจะเรียนอะไรเงี้ย ชวนมาเรียน BMCI หน่อย
ก็สำหรับน้องๆม หก ที่กำลังลังเลกับชีวิตอะเนาะ <laughs> ว่าไม่รู้ว่าเราจะไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ย ถ้าสมมติน้องอ่ะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีความสนใจในด้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่มันมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสื่องานหัตถกรรมหรืออะไรก็ตามเนี่ย หรือว่ามีความสนใจในด้านงานเชิงวัฒนธรรมอะไรเงี้ย ก็อยากให้ลองมาศึกษาหลักสูตร
อืม
เข้าไปศึกษาหลักสูตรได้มีช่องทางเยอะแยะมากมายว่าจะเป็น TikTok
อืม
Facebook
อืม
ไอ จี เว็บไซต์อะไรเงี้ย
อืม
มีเยอะมากมาย น้องๆก็สามารถลองเข้าไปศึกษาแล้วก็พิจารณาดูได้ว่าที่นี่มันเหมาะกับเราหรือเปล่า ใช่ครับ
จริงๆมีพี่ๆรีวิวเยอะมากเลยนะ search ๆดูเจอพี่อันดารีวิวไว้ตอนปีหนึ่ง
ใช่ ถ้า search ถ้า search ดูก็จะเจอหน้าผมอยู่อะไรอย่างงี้
อ่า
ใช่
search ๆดูใน TikTok Hashtag BMCI นี่เจอเลย
ก็เจอก็จะเจอหน้าอย่างนี้แหละครับ
เออ แล้วก็เจอพี่ๆรีวิวเยอะขึ้นเจออาจารย์เต้น
ใช่ อันนี้มีให้เห็นบ่อยมาก
อาจารย์กำลังซ้อมเต้นกันอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
<laughs> ใช่
ก็ฝากนะคะ แบบถ้าสนใจ BMCI คือจริงๆคำว่าวัฒนธรรมและอุตสาหกรรมสร้างสรรค์เนี่ยกว้างมากๆ แล้วก็เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมากๆเลยเนาะ ก็มาเจอกันที่ BMCI นะคะ วิทยาลัยนวัตกรรม สาขาการจัดการมรดกวัฒนธรรมและอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะคะ ก็สำหรับคนที่สนใจเนาะ อยากจะชวนกันมานะคะ ดูข้อมูลนะคะ แล้วก็มาเจอกันที่นะคะ สาขา BMCI สาขาการจัดการมรดกวัฒนธรรมและอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ วิทยาลัยนวัตกรรม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ